โอเคช่วงนี้ อยู่ในใจเธอได้เปล่า วันนี้มาเร็วจังรีบกลับบ้านก่อนแง่ วันนี้ไม่น่ารักเท่าไหร่อ่ะล้อเล่น ตอนนี้ก็คือล้อเล่นกันเต็มไปหมดนะครับ จนไม่รู้ว่า อะไรคือเรื่องจริงแล้ว ทำอะไรกันอยู่ครับตอนนี้ แต่คิดถึงเธอไม่ค่อยล้อเล่น ในตารางงานนะครับเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะได้เจอกันเยอะอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วก็ในตารางยังยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวยังยังมีอัปเดตเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะอัปเดตลงไปนะครับ ใบให้ว่าชาวรังสิตนะครับจะได้เจอกันอีกแล้วนะครับ ชื่อร้านเป็นตัวซอโซ่ครับ พยางค์เดียวนะฮะ เจอกันนะครับ วันวาเลนไทน์ เดี๋ยวไปหาที่ฟิลนะคะโอเคส่วนฟิวเจอร์พาร์คก็เจอกันนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือวันที่ห้านะฮะ วันที่ห้าก็เอ่อ ปล่อยเพลงใหม่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปดู มันยังไม่ปล่อยอะไรเลยนี่หว่าลืมไป โอเคก็รอติดตามนะครับวันที่ห้านะครับ ได้ทุกช่องทางนะครับของ Slapkiss ไม่ว่าจะเป็นโดปินอาร์มหรือว่าของ Official วงนะครับ ปล่อยทาง Love is YouTube นะครับ แอบสปอยเพลงใหม่เปล่า รอเจอพี่ปิ่นที่ร้านฉลุยนะครับฉลุยเจอกันครับฉลุยวันที่สิบเจ็ดนะครับเจอกัน โซนต่างจังหวัดไม่มีเลยต่างจังหวัดมีที่ฉลุยนะครับเชียงใหม่นะครับผม ใช้กีตาร์รุ่นอะไรของอะไรครับตัวนี้เป็นตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยครับ ตัวนี้คือ เคไอริครับเป็นกีตาร์ญี่ปุ่นนะฮะ เคไอรินะฮะ ก็มันเป็นทรง parlor ที่ค่อนข้างจะตัวเล็ก มันเลยเหมาะกับปิ่นนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีภาคไฟฟ้าเลยก็คือเป็นโปร่งเพียวๆนะครับ เสียงดีมาก รวดเที่ยวเชียงใหม่ไหมคะ เอ่อน่าจะได้เที่ยวอีกวันหนึ่งครับสิบเจ็ดเดือนนี้เหรอคะไว้เจอกันที่ร้านฉลุยค่ะเจอกันครับฉลุยเชียงใหม่นะฮะ ราคาแรงไหมครับตัวนี้มือสองนะครับ มือสองมาประมาณ สองหมื่นกว่า ประมาณนั้น แต่มือหนึ่งจะแพงครับตัวนี้ ขออั่งเปาตรุษจีนหน่อยครับเลยมาแล้วนะครับ รองานที่พิษณุโลกอยู่นะถ้ามีจะรีบไปเลยโอเคได้ สิบสี่มามาร้านซิงรังสิตเหรอ ถูกต้องแล้วครับ ชาวศรีราชาอยากเจอโอ้อยากไปหมดเลย ผมยาวอีกแล้วครับใช่ตอนนี้ผมยาวมาก แต่ก็รู้สึกว่าชอบนะชอบที่มันยาวแล้วแบบตรงนี้มันไม่ยาว <laughs> วันครบเลิกหน่อย เล่นไงวะเนี่ย ยืน ไม่มีเธอยืนอยู่อีกแล้วไม่มีอ้อมกอดที่คุ้นเคยยืนอยู่เฉยๆน้ำตาก็เริ่มไหลมา มีคำถามที่ฉันนั้นค้างคา เธอคิดจะกลับ มาบ้างหรือเปล่า ในใจยังมีความคิดถึงมันดันบ้างหรือเปล่า ยังไม่ทันได้ยืดเสียงเลยนะฮะก็ซัดเพลงนี้ไปเลย รอเพลงใหม่แล้วกันนะครับ ตอนนี้ติดเพลงนี้ชอบเพลงนี้ อืม อ่าเอาไงวะ พอจะมีโอกาสไหมให้เรากลับมารักกัน หนังสือเล่มเดิมมาจบไม่เหมือนเดิม และเป็นฉบับปรับปรุงที่ผ่านมาให้มันเป็นอดีต ฉันพร้อมที่จะตีพิมพ์มันขึ้นมาใหม่ แต่เธอจะกลับมาอ่านมันไหมถ้าตอนจบไม่เหมือนเดิม ทัก ทำไมวันนี้พี่ปิ่นมาไลฟ์เร็วเพราะว่าพี่ปิ่นจะไปกินข้าวตอนสองทุ่มครับ ไปกินข้าวกับเพื่อนตอนสองทุ่มนะฮะก็เลย มาไลฟ์ตอนนี้ครับผม พอเดี๋ยวถ้ากินเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาดึกแล้วแหละแล้วก็จะง่วงนะครับอิ่มๆมาก็จะง่วงนะครับก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยได้มาไลฟ์นานแล้วนะครับก็เลยมาโผล่ซะหน่อย ติดเพลงนี้เหมือนกัน เพลงอะไรดีอะ ถ้าเราได้เจอกัน คีย์อะไรวะถ้าเราได้เจอ เราได้เจอกัน อีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่ ว ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถาม ยังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไป เหมือนเดิม ประมาณเนี้ย ข้างกัน ตอนนั้นคีย์อะไรวะ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าเธอได้พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน ฉันเคยเป็นอีกคนในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครองหัวใจ เหมือนว่าโลกของฉันได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอ้เวลา มันหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป จากนี้ฉันมีเธอเธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน ว่าจะได้พบเธอท่ามกลาง คนทั้งเมืองอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน เมื่อเธอครอบครองฉัน และจะกอดเธอไว้ไม่ให้ไปไหนเพราะวันนี้ไม่ใช่ฝันนับตั้งแต่เธอเข้ามา หัวใจ ของฉันก็ไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน กีตาร์ยังไม่ได้เซ็ต เจ็บมือเลย สวัสดีครับ เอฟ ซี ตั้งแต่เกิดครับโอ้โห สายเพี้ยนแล้ว อยากฟังพิจารณาเมื่อกี้เพลงอะไรบ้างนะ รอ ดับเบิลยู แปด อยากฟังหวานทนเพียวหายไม่หายหวานเหรอ หวานก็ได้นะ อ่านี่ไงวะ สปอยเพลงใหม่ เอส เค หน่อย ไม่ได้ ระหว่างรถติดก็ดูเธอไปด้วยระวังรถชนนะครับขับรถก่อนนะครับ สายตา ที่แนมมาหวานจนทำให้สั่นไหวหวานจนห้ามใจบ่ได้ หอยยิ้ม ที่ยิ้มมาหวานจนเกินจะทานไว้หวานจน จึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ อยากจะถามให้หายข้องใจ โอ้มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอนพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ จึงเกิดคำถามอยู่ในหัวใจ อยากจะถามให้หายข้องใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอนพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานหอยยิ้มหวานหวานอยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ อยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเดินข้างกาย อยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นคู่ใจ โสดใช่ไหมครับ ในลมหน้าทุกทีที่ฉันจะคุยเรื่องเรา อะไรวะ เธอลืมดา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  นุ้ยกีตาร์ใหม่อ่ะ โดมานะครับ มากับกีตาร์ใหม่ แต่ตัวนี้ยังสูงไงกีตาร์ทัชชิ่งสูงจัดเลย โอ้โห ให้เดินไปที่ไหนเดี๋ยวขับรถไปหา แต่ขออนุญาตแฟนให้ดูเธอ มีแฟนแล้วแต่แฟนอนุญาตให้ดูเธอ <laughs> ทำไมอ่ะ ดรังลาเวนเดอร์ ซินเดอเรลล่าสรุปคุณปิ่นได้ซื้อกีตาร์ยังคะ นี่ไง แต่ตัวนี้นะครับ อภินันทนาการจาก พี่จี๊บนั่นเองนะฮะ พี่จี๊บเทพอาจนะครับ พี่จี๊บใจดีมาก โอ้ my จำไม่ได้วะ เทพเดียวที่นับถือคือเทพอาจครับ <laughs> เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี เทพเดียวที่นับถือคือเทพอาจครับ พี่ภูมามานะฮะสวัสดีพี่ภูมานะฮะ ปฏิเสธอย่างไร แฟนเก่าคนโปรด please ฉันเรียกกันแล้วกันนะ ปฏิเสธหัวใจอย่างไรฉันทำไม่เป็น เพียงได้เห็นเธอเข้ามาทักทาย เหมือนได้เห็นความฝันที่กลับกลายเป็นความจริง หัวใจที่ไม่เคยมีรัก กลับอยู่ไม่เป็นจังหวะเพียงแค่เธอส่งยิ้มมา ไม่กล้าเปิดเผยใจกลัวเธอจะรู้ว่า คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ ก็แอบหลงรักเธออยู่แต่เธอคงดูไม่ออกซ่อนความรักไม่กล้าบอกกลัวเธอจะเปลี่ยนไป ห้ามใจยังไงไว้เมื่อเธอน่ารักเกินกว่าใคร ปฏิเสธอย่างไรเมื่อรักเธอจนไม่อาจจะถอน ตัว ปฏิเสธ ไม่ไหว วันนี้ฉันจะบอกเธอให้รู้ตัว เมื่อกี้โดบอกว่าแค่ที่พูดว่าเธอจะไป นี่ล้อเล่นใช่เปล่าโอเค เราจะเอามาใส่ในเมโลดี้นะฮะ นั่นน่ะรอรอรอ ที่พูดว่าเธอจะไป แค่ล้อเล่นได้ไหม หยอกหยอกหยอก งั้นถอนเงินก่อนแล้วกันนะฮะถ้าถอนตัวไม่ได้ เงินก็ไม่มีให้ถอนครับประเด็นผมไปเจออันนึงมาฮะเขาเขียนว่า เงินน่ะ มีก็ต้องใช้นะครับเพราะว่า ตายไป ก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วผมก็เห็นคอมเมนต์ว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ตายค่ะแต่เงินหมดแล้ว โคตรพีค เหมือนกับผมตอนนี้เลย เมื่อกี้ใครเล่นล้อโอชินเหรอโอชินไปเล่นล้อให้ดูดิ เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบที่เธอใจต่อให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน จบจำเนื้อเวิร์ดไม่ได้ เพลงหวานหน่อยค่ะเล่นไปแล้วนะ จะไปแล้ว คนที่คุณก็รู้ว่าใคร หากคุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ กลางคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำว่าละมุนสวัสดีเพียว รีบเข้านอน ก็จะเป็นใครไปได้ไม่ต้องวุ่นวายเก็บไปคิดนึกสักนิดก็คงรู้กัน โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร ลองพยายามหลบ ยังไม่ไหว มันใจมันยังไม่พร้อมยิ่งฉันฝืนเท่าไรน้ำตากลับยิ่งไหลไม่เคยมีใครมาแทนได้เลยพร้อมกันเพราะ ของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรู้สึกเหมือนเดิมทุกๆอย่างแววตาเธอคู่นั้นไม่ได้ต่างจากคนที่เคยรู้ใจเพราะเธอยังเป็นคนโปรดของฉันไม่เคยเปลี่ยนยังรักเธอเหมือนเดิมแม้ในวันนี้ ไม่มีเธออยู่มันก็แล้วเธอก็ยังเป็นคนโปรดที่ฉันยังลืมไม่ได้เลย เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ก็มองแต่คุณนี่แหละ จอดรถดูไปเลยโอเคปิ่นจะให้ทุกคนไปขับรถต่อแล้วนะครับเพราะปิ่นจะไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันมีคำถามมาติ้งนองอ้าวไม่เห็นมีเลย ลืมแฟนเก่าแล้วมาจำเราดีกว่าเออ กลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆตอนนี้หายเหนื่อยแล้วงั้นกลับไปทำงานครับผม หยอกหยอก เธอก็คนโปรดเสมอแหละโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวไปแล้วจริงๆก็แค่จะมาทักทายเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็จะบอกว่า วันเสาร์นี้ปล่อยเพลงแล้วนะครับผม ฟังที่แรกที่ YouTube Love Is นะครับ เที่ยงตรงนะครับ พบกันใน เอ็ม วี นะครับ ไม่ต้องเฝ้ารอสตรีมมิ่งหรือใดๆ YouTube ที่แรกเท่านั้น นะครับ ไปแล้วขอบคุณมากขอบคุณทุกคนมากๆครับ ไปแล้วนะ อยากให้เป็นมากกว่านั้นงั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้นะก็ฉันมันเป็นได้ทุกอย่าง Oh baby baby คนที่จะให้เธอเป็นแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนั้นมารักเป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็น